ฟนๆเรียกร้องเมื่อไหร่จะแบบ เล่นอินสตาแกรมอะไรกับเขาสัก
อา
Instagram ครับ
ทีอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละครับผมเองก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชอบที่จะถ่ายรูปหรือว่าชอบที่จะตรงนี้ก็ถ้ามีโอกาสหรือวันหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำขึ้นมาผมเองก็จะรีบมี
อืม
IG ทันทีเลยครับแต่ตอนนี้ก็มี IG ขอ
แฟนคลับ
งพี่อาแล้วก็ของแฟนคลับซึ่งเราเองก็คอย
อืม
แบบอยากโพสต์อะไรก็ให้พี่อาเขาโพสต์ให้ครับผมก็ส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวเป็นคำขอบคุณจากเราให้แฟนคลับเสียมากกว่าครับผม
ค่ะ อืมๆ ค่ะอย่างล่าสุดก็เลยมีคนแบบตั้งฉายาให้เราว่าเป็นพระเอกไร้ข่าว
พระเอกไร้ข่าว
ไม่ค่อยมีข่าวเลยข่าวคราวอัปเดตแฟนๆอะไรแบบ
ก็ ก็ไม่เป็นไรครับผม
<chuckles>
ก็ขอบคุณครับที่ตั้งชื่อนี้ให้ผมครับ
เขาอยากอัปเดตข่าวเจมส์อะไรอย่างงี้ไง
อืมๆ เออ
อยากอัปเดตก็
เขาเลยแบบเออ
ติดตามใน IG แฟนๆได้ในเฟซบุ๊กของแฟนๆมีเยอะมากๆเลยนะครับบางทีคนเขาก็เข้าใจผิดว่าเราเองก็มีนะครับ
อืม ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่ผมนะครับแล้วก็มีของพี่อาเองด้วยพี่เอด้วยก็มี
อืม
ค่ะ
อัปเดตผมแล้วก็ ข่าวข่าวคราวของเราตลอดเวลาครับ
อืมสำหรับแฟนๆสำหรับแฟนๆอยากจะพูดคุยกับเจมส์งี้ก็คงจะแบบ
อืมอย่าง
ได้สิครับก็มาหาผมที่กองละครได้มาหาผมที่งานอิเวนต์หรือไม่ก็มาหาผมที่ร้านตำแหลของผมก็ได้ครับที่
รอไปก่อนอะไรงี้ไหม อ๋อ
เออ <chuckles>
Paseo ครับผมขอบคุณมากครับ <chuckles>
ชอบไหมครับฉายานี้อะไรแบบพระเอกไร้
พระเอกไร้
พระเอก
ข่าว
ข่าว
ไร้ข่าว ก็ชอบนะครับก็ถามว่า
อืม
ไร้ข่าวก็ ก็โอเคครับก็แต่ก็มีก็ยังมีอยู่แหละครับไม่ใช่ไม่มีเลยก็มีพอประมาณก็โอเคครับผม
อืมๆ ค่ะ อืมอย่างอิเวนต์แฟนๆก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเลยค่ะช่วงนี้
หลังๆก็ถ่ายละครเรื่องข้าบดินทร์แล้วตอนนี้ก็ต้องถ่ายละครเรื่องใหม่ด้วยครับซึ่งก็
อืม
ส่วนงานหลักของเราก็คือถ่ายละครนะครับแต่ก็ยังมีเจอกันอยู่เรื่อยๆครับก็ยังมีโอกาสได้เจอกันอิเวนต์ก็มีครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิเวนต์
อืม
ต่างจังหวัดครับผม
อืมๆกลัวแฟนๆจะลืมหน้าไหมคะแบบว่าหายไปไหนมา
ลืมหน้า ก็รอดูละครเรื่องข้าบดินทร์สิครับไม่ลืมแน่ครับผม
<chuckles> แต่ว่าตอนนี้เราโฟกัสให้กับละครเป็นหลักหรือไงครับ
อืมๆ
ใช่ครับคือจริงๆโฟกัสหลักของเราเป็นละครอยู่แล้วแหละครับแค่ เหมือนปีที่แล้วอาจจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างรอถ่ายละครแล้วก็ต้องไปเรียนดาบสำหรับละครเรื่องนี้ด้วยก็เลยมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆครับอืม
อืมๆๆอย่าง
งานถ่ายแบบมีไหมคะ
ถ่ายแบบก็มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆครับ แต่ว่าผมเองลืมว่าออกเดือนไหนอะครับ <chuckles>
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 อืมแล้วสำหรับอิเวนต์นี่คือติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับเจมส์
อิเวนต์ติดต่อเข้ามาเยอะไหมก็มีเรื่อยๆนะครับก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็น อย่างที่บอกว่าคิวละครเราต้องเป็นหลักครับผมซึ่ง แต่หลังๆก็มีมากขึ้นมาหน่อยครับเพราะเราเองก็ ถ่ายละคร พอถ่ายละครข้ามแผ่นดินจบเองก็มีโอกาสได้ทำอิเวนต์เพิ่มขึ้นครับผมอืม
ช่วงนี้ก็คือตารางคิวทั้งอาทิตย์ก็คือให้กับละคร
ใช่ครับส่วนใหญ่คือเราต้องให้กับละครอยู่แล้วเพราะว่า หลักละครงานหลักของเราก็คือละครนะครับ
อืมๆ
First priority ก็ต้องเป็นละครอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีเวลาให้กับสาวๆ
ไม่มีเวลาให้กับสาวๆเลยไม่มีครับผมตอนนี้ยัง เราเองก็ต้องทำงานต้องเรียนด้วยแล้วก็เราเองก็ไม่ได้รีบในเรื่องนี้ด้วยครับถ้าเกิดมีก็ เดี๋ยวเวลาผมเองเชื่อว่าถ้าเกิดวันหนึ่งผมมีก็เดี๋ยวผมก็หาเวลาให้เขาเองได้แหละครับ
อืม
อืม
แล้วสำหรับเรื่องเรียนนี่คือไปถึงไหนแล้วครับเจมส์ใกล้หรือยัง
อืม เรื่องเรียนก็เท่าที่คุยกับอาจารย์ไว้ก็พยายามเร่งให้จบ ปีนี้ครับผมก็คือรับทำทุกอย่างภายในปีนี้ให้ได้ครับเร่งให้จบเพราะว่าเหลือแค่เป็นโปรเจกต์เหลือแค่พวก เล็กๆน้อยๆครับคือไม่ค่อยได้ไปเข้าคลาสแล้วครับผมก็มีเวลาทำงานตรงนี้มากขึ้นครับ
เราได้เริ่มทำโปรเจกต์จบหรือยังครับ
ทำแล้วครับผมก็ทำอยู่เรื่อยๆครับก็ส่งงานทุกอาทิตย์เลยครับ
อืม
แต่ก็ถามว่าสนุกไหมก็โอเคครับก็ เราเองก็มีเวลาทำงานมากขึ้นครับตอนนี้เพราะเป็นโปรเจกต์มันก็ไม่ต้องไปเข้าเรียนเหมือนตอนช่วงปีที่แล้วซึ่งไปต้องไปเรียนแบบเช้ายันมืด
อืม อืม
อาทิตย์ละหลายวันครับ
อย่าง project มีปัญหาหรืออะไรยังไงติดขัดไหมคะ
ไม่มีครับผมเพราะว่าเราเองก็ต้องคุยกับอาจารย์ตลอดเวลาแล้วอาจารย์เขาก็ไม่ปล่อยให้เราแบบ คือแบบวันไหนไม่ส่งงานนี่คือแบบโดนแน่ๆครับ
สำหรับตัวเจมส์คือแบ่งเวลาให้กับการเรียนได้ใช่ไหม
ครับ แบ่งได้ครับผมก็แบ่งมา ชัดเจนตั้งแต่คุณชายรณพีแล้วตอนนี้ก็
อืม
ข้าบดินทร์ก็แบ่งต่อไปเรื่อยๆครับ
มั่นใจว่าปลายปีนี้อาจจะได้มีข่าวดี
หวังว่าจะได้มีข่าวดีครับผม
โอเค